หลายๆคนเนี่ยถามมาหลังไมค์กันเรื่อยๆเลยว่าผมยังมีขายอยู่หรือเปล่านะผมยังทำทุกวันนะฮะผมทำทุกวันเท่าที่มีออเดอร์เข้ามานะครับทั้งชุดนะครับที่อัดบูชนะครับแล้วก็ที่ถอดสลักใบนะฮะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมทำขึ้นมาที่ใช้ถอดมอเตอร์สายได้ด้วยนะเปิดขวดน้ำอัดลมได้ด้วยนะครับ และตอนนี้นะครับสำหรับ ไขควงนะฮะกระแทกนะฮะก็เปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่แล้ว รุ่นนี้ก็เป็นของคาวโซ่นะฮะ เป็นเหล็กเกรด CRV นะครับรุ่นนี้นะฮะเพิ่มไขควงตัวหัวยาวมาให้อีก2หัว ตัวนี้อยู่ที่320 บาทแล้วนะครับ ใช้งานได้ดีครับตัวนี้ผมก็ได้ลองใช้แล้วนะฮะล็อตที่แล้วเนี่ย ขายผมเหมาจนหมดบริษัทเลยนะครับก็หมดแล้วเขาไม่มีแล้วเขาบอกว่าเขาหาไม่ได้แล้วนะครับก็เป็นรุ่นนี้มา320 บาทนะครับ นะฮะรุ่นนี้ผมทำเนี่ย คือใช้งานเนี่ยง่ายขึ้นเรื่อยๆเลยนะเนี่ยครับ นะครับแค่ ไขก็ออก ง่ายเลยนะฮะนี่นะครับไม่ต้องมีอะไรเข้ามาเพิ่มเติมนะฮะนี่นะครับ บอกแล้วนะครับแล้วก็ ติดไว้ได้ด้วยที่ด้ามมันนะครับ ใครที่ยังไม่มีนะฮะก็ ผมยังมีขายอยู่นะครับผมยังมีขายอยู่นะครับ ตัวนี้ก็200 บาทนะฮะเหมือนเดิมนะครับ ส่วนนี้อัดบูท เอาออกมานะครับเดี๋ยวผมจะอัดบูทนี้ให้ดูนะครับให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ครับรุ่นนี้จะใส่ยากอยู่หน่อยก็ไอ้ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเราก็งอมันนิดนึงนะฮะงอมันนิดนึงนี่นะครับ นี่ครับงอมันนิดนึงนะครับแล้วก็ ก่อน ร้อยเข้ามานะครับ ใส่นี้เข้าไปนี่ ครับ ครับแค่นี้นะฮะแล้วเราก็อัด เข้าไปเลยนะครับดูให้ตรงด้วยนะครับนี่ฮะเราก็อัด บิด จนเราคิดว่ามันเข้าได้ที่นะฮะ บิดได้เต็มที่เลย เสร็จแล้วก็ออกมาถ้าเราคิดว่าเข้าแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆคนไหนถ้าอยากจะย้ำนะฮะก็ไปวางกับพื้นนะฮะแล้วก็เอาไขควงเนี่ยตอกย้ำแต่กรณีแบบนี้ไม่ต้องย้ำเลยนะครับเข้าเรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันเบ่งเข้าไปตามซอกเองนะฮะ ก็ วันนี้ช่างโฮก็จะมาบอกแค่นี้นะครับว่าของ มีตลอดนะครับช่างโฮทำขึ้นมาเรื่อยๆใครที่สนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้ครับ